สวัสดีครับสำหรับอัศวินสีส้มนะครับ วันนี้ก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาเด็กที่เตะฟุตบอล ลูกแปรกระโดดไม่ตรงนะครับ มาแก้ไขนะครับ ซึ่งเราได้แก้ไขให้กับโนเกีย อันนี้โนเกียก็คือแต่ก่อนนี่เขาจะทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้เขาแก้ไขได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่า แต่ก่อนโนเกียเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาอีทเป็นคน สาธิตนะครับ เพราะว่าเป็นเด็กใหม่ อันนี้รุ่นน้องนะครับ อันนี้รุ่นพี่แล้วนะครับ กระโดดแปรนะครับ เป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ ที่เขาผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับอ่ะลองดูนะครับ โยนดู
ไม่ดูไม่ดู No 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 no.
ที่อีทผิดพลาดนี่นะครับ ที่อีทผิดพลาดที่เราแก้ให้โนเกียแล้วก็คือหนึ่งก็คือ ส่วนของกำลังขา การกระโดดของเขาไม่ดี นะครับสองก็คือ ส่วนของลำตัว นะครับ แกนหลังนี่ของเขาไม่แข็งแรงนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สามเขาก็คือเขาไม่มีเทคนิคในการเตะนะครับ เพราะว่ามันมีเทคนิคในการเตะลูกกระโดดนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกับเทคนิคในการเตะลูกกระโดดนะครับ ใน สิ่งที่ถูกต้องก็คือโนเกียนะครับซึ่งเขาแก้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ